ค่ะวันนี้นะคะก็มีรีวิวนะคะ เครื่องคั่วโอ่งนะคะ ก็อันนี้จะเป็นไม้พายนะคะ ที่ใช้จริงๆมันจะมีหลากหลายความยาวมากนะคะ เดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไม้พายไว้ให้นะคะ เครื่องคั่วโอ่งในรูปนะคะ ในคลิปวิดีโออันนี้นะคะ จะเป็นของ เพื่อนนะคะที่กำลังทำกิจการ กิจการกราโนล่าอบแห้งนะคะ ก็จะเป็นคั่วโอ่งตัวเล็กนะคะ แล้วก็กำลังมอเตอร์หนึ่ง หนึ่งทับสามนะคะ งานก็ถือว่าโอเคนะคะ ใส่ได้ห้าโลนะคะ เขาก็จะคนให้ดูนะคะว่าแล้วก็มันพองแบบไหนนะคะ ใช้งานแบบไหนนะคะ ก็ยังไงก็ถ้าต้องการปรึกษาด้านการทำอ่าทำอาหารแปรรูปนะคะ แล้วก็พวกกลุ่ม machine นะคะ ถ้าอยู่พื้นที่เชียงรายก็เข้ามาคุยได้นะคะ ก็เดี๋ยวทำใบเสนอราคาทำงานให้นะคะ ก็ก็ให้คำแนะนำได้นะคะ ก็สามารถจะส่งแล้วก็ขออติดต่อทางไลน์ตัวนี้ได้นะคะ ตัวนี้ก็ขอบคุณเพื่อนที่ทำกิจการกราโนล่าด้วยนะคะ ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ